เรื่องราวของเหล้าขาวเปลี่ยนเป็นเงิน
这个故事发生在
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลา
明朝
ในสมัยตอนปลายราชวงศ์หมิง
末期的那个期间，
หรือจะพูดว่าห่างจากปัจจุบัน
也就是说，距现在300 年以前了。
ย้อนไปประมาณ 300 ปี
这个
สถานที่แห่งนี้
地方呢，距离京城
อยู่ห่างจากเมืองหลวงหลายสิบไมล์
几十里外，那个村子叫瓦家店
ชุมชนแห่งนี้เรียกว่าชุมชนกระเบื้องก็คือกระเบื้องที่ใช้ทำบ้านกระเบื้องอิฐ
啊，就是屋瓦那个砖瓦的瓦，瓦家店。
หลังคากระเบื้องเหล่านั้น
那这个村子里头呢，有一个大户人家呢，
ในชุมชนนี้ มีครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง ทุกคนเรียกว่าขุนนางเงิน
人家都叫他叫钱员外，在他们家2 里外有一个农户，
ห่างจากบ้านของพวกเขา 2 ไมล์มีครอบครัวเกษตรกรครอบครัวหนึ่ง
这个农户呢姓李，
เกษตรกรคนนี้นามสกุลหลี่
名字叫李德思。
ชื่อว่าหลี่เต๋อซือ
由于呢他会一些这个泥瓦匠的活，就是盖房
เนื่องจากเขาสามารถทำหลังคากระเบื้องดินเหนียวได้ ก็คือสร้างบ้านได้
啊，
หลี่เต๋อซือก็มักจะทำงานเล็กๆน้อยๆให้บ้านขุนนางเงิน
就给钱员外家经常干些零活。那
และ ขุนนางเงินคนนี้มีเงินมาก
这个钱员外呢也比较有钱，
ดังนั้นก็มักจะ
所以经常就是给他一些这个零钱的赏赐也
ให้พวกเศษเงินเป็นค่าตอบแทนซึ่งก็มีมูลค่ามากทีเดียว
都挺多。所以一般的钱员外呢
ปกติแล้วขุนนางเงินมักจะมีน้ำใจดีเข้าหากันง่าย
也是比较随和，
ความจริงแล้วควรจะเรียกหลี่เต๋อซือว่าช่างทำกระเบื้องหลีแต่กลับเรียกว่าน้องชายหลี
就叫这个李德思啊，应该说这个李瓦匠哈，就叫李老弟啊。这个李德思呢，看见钱员外呢，就叫钱大哥，
เมื่อหลี่เต๋อซือเห็นขุนนางเงิน ก็จะเรียกว่าพี่ชาย เหมือนกับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันเลย
都像老朋友一样。这有一年呢，
มีอยู่ปีหนึ่งขุนนางเงินคนนี้
这个钱员外哈，他这个全家呢
ครอบครัวของเขาต้องย้ายไปทางใต้ไม่รู้ว่าไปทำอะไร
要去南方，不知道去做什么，
และอีกหลายเดือนกว่าจะกลับ
别说好几个月才回来。这个钱员外呢，
ขุนนางเงินคนนี้
有一天就来找这个
มีอยู่วันหนึ่ง ก็มาหาหลี่เต๋อซือ
李德思，
พูดว่าน้องชายหลี่
就说李老弟啊，这咱俩相处的关系这么好啊，这么密切啊，
ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองก็ดีมากสนิทสนมกันมาก ฉันเชื่อใจนายมากๆ
我特别相信你，
ดังนั้นมีเรื่องหนึ่งที่จะฝากฝังให้นายดูแล
所以有件事托付给你，看行不行？
ดูซิว่าได้หรือเปล่าหลี่เต๋อซือบอกว่าไม่มีปัญหากล่าวว่าพี่ชายเมื่อมีเรื่องอะไรพี่ก็ดูแลฉัน
李德思说没问题啊，说钱大哥，你有什么事都照顾我，对不对？
ถ้าพี่มีอะไรก็บอกฉันได้เลยฉันจะช่วยพี่เต็มที่อย่างแน่นอน
那你有什么事找我，我一定都会尽力给你办好。这个钱员外说，
ขุนนางเงินกล่าวออกไปว่าฉันมีเหล้าหมักเก่าแก่ที่เก็บสะสมไว้จำนวนหนึ่งเป็นเหล้าสำหรับดื่ม
我呢有一批我自己珍藏的老酒，就是喝的酒，有几十罐
มีอยู่หลายสิบไหเลยก็คือไหเหล้าใบใหญ่ๆพวกนั้น
那个大酒罐啊。这我怕我走了之后啊，
ฉันกลัวว่าเมื่อฉันไปแล้วนั้น
把我这个看家护院的人给偷喝了，所以我不放心，
คนดูแลบ้านจะมาขโมยดื่ม ฉันไม่วางใจเลย
就想着搬到你们家来，你替我保管好不好？
อยากที่จะย้ายไปไว้ที่บ้านของนายนายดูแลแทนฉันหน่อยได้ไหม
李德思一想，这不是小事吗？
หลี่เต๋อซือคิดครู่หนึ่งนี่ก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย จึงกล่าวไปว่าได้สิพี่เชื่อใจฉันได้เลย
可以呀，你相信我，那我这是
เป็นเกียรติกับฉันมากๆพี่เอามาไว้เถอะ
很荣耀啊，你就弄来吧，就放到我家。
เอามาไว้ที่บ้านฉัน
这个钱员外呢，
ขุนนางเงิน
就雇人把他这个
ก็ได้จ้างคน มาขนย้ายเหล้า 30ไหไหใบใหญ่โหลใบใหญ่ที่ใส่เหล้าในอดีต
30 坛过去那个放酒的那个大坛罐啊，对，30 多坛酒，
30 กว่าไห ขนเอามาวางไว้
就放到他们家这个
ที่บ้านของหลี่เต๋อซือ
李德思家的这个西屋里头。
ห้องนี้ปกติไม่มีคนอยู่เป็นห้องว่างหลี่เต๋อซือก็เอากุญแจล็อกไว้
平常也不住人，是个闲置的屋子，就拿个锁头给锁。
ชั่วพริบตาเดียว
这一晃呢，
ช่วงเวลาผ่านไปเร็วมากๆขุนนางเงินจากไปแล้ว 2-3 เดือน
这个时间过得很快，这个钱员外呢已经走了2、3 个月了，还没有点音讯。
ไม่มีแม้แต่ข่าวคราว
这有一天呢，
มีอยู่วันหนึ่ง
这个李德思哈，
หลี่เต๋อซือ
就想起来这个钱员外
นึกถึงเหล้าที่ขุนนางเงิน
这个寄存在他们家的这个酒，
ส่งมาเก็บไว้ที่บ้านของเขาขึ้นมา อยากจะลิ้มรสสักหน่อยเหล้านี้เป็นเหล้าอะไรกันแน่เหล้านี้จะหอมขนาดไหนกันมีผู้ชายจำนวนมากค่อนข้างชอบการดื่มเหล้า
这想欣赏欣赏，这到底什么酒啊？这个酒有多好闻呢？有很多男生还是这个喜欢喝酒，李德斯也一样，
หลี่เต๋อซือก็เหมือนกันเฝ้าดูไหเหล้าพวกนี้แล้วก็ครุ่นคิด
就是守着这些酒罐子来琢磨琢磨看看，就闻一闻，
ดมดู
拍一拍坛子，
เคาะดู เขย่าเขย่าดู
晃一晃，哎，这个奇怪哈，
เอ๊ะแปลกมาก
这个虽然坛子封得很好，你说过去这个酒啊，
ถึงแม้ว่าไหนี้ จะปิดผนึกอย่างดี เพราะว่าตรงปากไหเหล้าใบใหญ่ในอดีต
上面那个大酒坛那个封口呢，实际上有人拿那个木塞子
ความจริงแล้วด้านในมีจุกไม้อยู่ด้านนอกห่อผ้าผืนหนึ่งไว้แล้วเอาเชือกมัดไว้ความจริงแล้วอากาศมันถ่ายเท
在外面裹一块布，拿绳子绑，其实它是透气，
ควรที่จะมีกลิ่นเหล้าลอยออกมาสิแล้วก็ต้องชัดเจนมากๆด้วยแต่ไม่ว่าจะเขย่าดูเท่าไรก็ไม่ได้ยินเสียงพวกเสียงกระเพื่อมของของเหลว
应该说有酒味能渗出来，而且很明显。这个晃一晃也听不见那个液体那个水的晃的声音，啊，也闻不到一点酒味儿，
ดมก็ไม่ได้กลิ่นของเหล้าเลย
哎，但是呢，只是
แต่ว่า ด้านนอกของไหเหล้าเหล่านั้นใช้กระดาษอะไรสักอย่างมาผนึกไว้
它这个酒坛的外头呢，用一种什么样的纸把它这个先封好了，在外面再
ด้านนอกก็มีผ้าสีแดงมัดเอาไว้ห่อด้วยผ้าสีแดงแล้วมัดอีกที
绑上红布，裹上红布再一绑，哎，
เพราะว่าเขาสงสัยมากไม่มีกลิ่นเหล้าเลย
因为他就好奇啊，又没有酒味儿，又没有这个
ทั้งยังไม่มีเสียงของของเหลวด้านในอีกด้วย
液体酒的晃荡的这个声音，哎，
ในใจก็คิดว่าหรือฉันจะเปิดมันดูดีนะอันที่จริงมันมีผนึกห้ามเปิดด้วย
要不我就打开看看。其实人家是有等于是有这给他封条。
หลี่เต๋อซือคนนี้ค่อนข้างที่จะสงสัยมาก
这个李德森呢就比较好奇心，就是说干脆打开看看。结果一打开第一罐子，哇，吓他一跳，
จึงเปิดออกดู ผลคือพอเปิดไหแรกโอ้เขาตกใจมากไม่แปลกใจเลยที่จะไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นเพราะด้านในนั้นก็คือเงินนี่เอง
怪不得没声音，怪不得没味道，原来里头都是银子，黄金白银的银子。
ทองคำเงินขาว
哦，
โอ้ เขาตกใจมากเลยเปิดไหที่สองเปิดไหที่สาม
我吓坏了，就打开第二坛子看看，第三坛子看看，结果
ผลสุดท้าย 30 ไหนั้นก็คือเงินทั้งหมด
30 坛子全都是银子。所以李德斯一看，哇，
เมื่อหลี่เต๋อซือได้เห็นว้าวลาภตกจากสวรรค์แท้ๆเงินเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย
天上掉馅饼来这么多的钱了。
ทุกคน
其实大家知道这个不是你的钱，
รู้ว่านี่ไม่ใช่เงินของเขา ไม่ใช่เลย
他就这个人还是有点小聪明，
เขาเป็นคนที่ฉลาด เขาคิดเรื่องนี้อยู่3
想了3 晚上，
คืนจนได้อุบายหนึ่งขึ้นมา
想出一招来。
อุบายนี้อำมหิตมากเลยเขานั้น
这招很狠毒啊！他就
ได้เอาเงินทั้งหมดออกมา
把这些银子全部拿出来，
หาที่ที่หนึ่งแล้วฝังมันไว้
找一个地方埋起来，
เขาเอาเหล้า 30 ไหนี้
把这个30 个酒罐
มาล้างให้สะอาด
洗干净，
ใส่เหล้าลงไปให้เต็ม
装满了酒，
แล้วปิดไว้
再封好。几个月之后，钱员外
ผ่านไปไม่กี่เดือนขุนนางเงิน ก็กลับมาแล้ว
回来了，就说老弟，
ได้กล่าวว่าน้องชายฉันจะเอาเหล้าของฉันกลับไปแล้วนะ
我这个酒得弄回来呀。
ได้สิ
好啊，这么我都帮人，我找人把你送回家去。
ฉันจะช่วยหาคนมาขนย้ายกลับไป หลังจากส่งถึงบ้านแล้วเขาก็ได้กลิ่นเหล้าขุนนางเงินคนนี้ได้กลิ่นเหล้าก็ตกใจมาก
送回家，一闻一股酒味儿，这钱员外一闻酒味儿就吓坏了。等这个老李走了之后，打开这个酒坛子一看，
รอจนนายหลี่กลับไป ก็เปิดไหเหล้าดูทั้งหมดนั้นคือเหล้าขาว
全是白酒，全是能喝的酒，
เป็นเหล้าที่ดื่มได้ทั้งหมด
那心里这个苦啊！
ในใจเจ็บปวดมาก
就找老李来，你问一下，
จึงไปหาน้องชายหลี่เพื่อถามดูเฮ้ของฉัน
哎，我的，
ของของฉัน
他说能说啥呀？
เขาจะพูดอย่างไรได้ล่ะตอนที่ฉันไปที่ส่งมาเก็บก็คือเหล้านะ
走的时候我寄存的是酒啊，
เขาก็กล่าวว่าของที่อยู่ในไหล่ะ
就是我坛子里的东西呢。这老李就说：“
นายหลี่ก็พูดว่า
你不是给我存的酒吗？
พี่ส่งเหล้าให้ฉันเก็บไม่ใช่เหรอพี่ดูสินี่ไม่ใช่ไหเหล้า 30ไหเหรอก็ใช่นะเซ
你看是不是30 罐白酒啊？” 这是啊。他就想，哎呀，
เขาคิดว่าปัดโธ่ไม่รู้จะพูดยังไงดี
这个哑巴吃黄连呢，这是有苦说不出。
เจ็บใจแต่พูดอะไรไม่ได้ถ้าไปแจ้งความที่ศาลาว่าการแต่สิ่งที่เขาให้ช่วยเก็บเอาไว้
要去衙门去告他吧，但是他们也说的是要你
ก็คือเหล้าเนี่ย
保管的是酒啊，
บรรจุภัณฑ์เหล่านี้ก็คือไหเหล้าและสิ่งที่นายหลี่เอากลับมาคืนก็คือเหล้า
这也是酒罐，老李还回来的也是酒呀。这个真的是有苦说不出啊！
แบบนี้คือเจ็บใจแต่พูดอะไรไม่ได้จริงๆ
哎，那
ทำเอา
就是一个把脑子也气坏了，
โมโหจนปวดหัวมากๆหัวใจอาจจะสลายไปเพราะความโมโหด้วยหลังจากนั้นครึ่งปี
可能心脏也给气坏了。半年以后，钱员外这就郁郁而终，就死了，给气死了。
ขุนนางเงินก็ตกอยู่ในความหดหู่จนเสียชีวิตลง ก็ได้ตายแล้วโกรธจนตายคนทั้งครอบครัวหดหู่มากคนในบ้านล้วนรู้เรื่องแต่หลี่เต๋อซือดีใจมากบอกว่าขุนนางเงินตายไปแล้วตายโดยไม่มีหลักฐาน
哎，全家人都很郁闷，家里人知道。李德斯高兴啊，说钱员外死了，更是死无对证，自己
ตนเองก็ได้เงินมา
白得这个3000两白银。
ฟรีๆ 3,000 ตำลึง
所以这个钱员外死了之后，
ดังนั้นหลังจากที่ขุนนางเงินตายแล้วนั้น
老李高兴得不得了啊，泥瓦匠也不干了，
นายหลี่ก็ดีใจมากๆเลยไม่ทำกระเบื้องดินเผาอีกแล้วแต่งภรรยาหลายคนผู้ชายที่ไม่เอาไหน
娶几个小老婆啊。这一些不争气的男人就是说，反正有了钱，先娶几个老婆再说。
ในเมื่อมีเงินแล้วก็แต่งภรรยาหลายๆคนไปเลยค่อยว่ากัน
哎，
แล้วก็สร้างที่อยู่
马上就是，
ใหญ่โตขึ้นทันที
建造更大的宅院，啊，对，
เจ้าหมอนี่สุดยอดจริงๆ
这家伙可是不得了了，一下成为富人。
กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วพริบตาเดียว
有一天，
มีอยู่วันหนึ่ง
他的一个这个小妾，
ภรรยาน้อยของเขา
哎，要临产了，
กำลังจะคลอดลูก
就是娶了媳妇生孩子嘛，
ก็คือแต่งงานแล้วภรรยากำลังจะคลอดลูก
啊，那他当然非常高兴了，
แน่นอนเขาดีใจมากๆใช่ไหม
是吧？
ก่อนหน้านี้ก็มีลูกอยู่แล้วแต่งภรรยาหลายคนก็มีลูกหลายคนวันนี้ฉันร่ำรวยขนาดนี้แต่ว่าก่อนที่ภรรยาน้อยของเขานั้น
之前也有孩子，多娶几个女人，多生几个孩子，我今天这么富有。可是就在这个他的这个小妾临生之前呢，
จะคลอดลูก มีคืนหนึ่งฝันว่า
他晚上这时候做了个梦，哎，说他
เขานั่งดื่มชาอยู่ในห้องคนเดียว
正一个人在这个房里头正在喝茶，
นี่คือในความฝันนะ
这是梦里头哈，这个门突然开了，外面走进来一个人，
อยู่ๆประตูก็เปิดออกมีคนจากข้างนอกเดินเข้ามา
哎，他仔细一看，哎，这不正是钱员外吗？
เขาตั้งใจดูอย่างละเอียดนี่มันขุนนางเงินนี่
钱员外笑呵呵的，
ขุนนางเงินหัวเราะออกมาเขาบอกว่า
这是说，哎，
เน่
这个老李呀，
น้องชายลี ฉันมาทวงหนี้แล้ว
我来讨债。所以他当然吓坏了，
แน่นอนว่าเขาตกใจมาก
这一害怕，
และรู้สึกหวาดกลัว
哎，
ความฝันนี้ทำให้เขาตกใจจนเหงื่อออกไปทั่วกาย
这个梦，哎，真的吓出一身冷汗来。哎，这
และหลังจากที่เขาตื่นขึ้นบ่าวใช้หญิงของเขาก็เดินเข้ามา
刚一醒来之后呢，这个他那个女佣过来说：“ 哎呀，恭喜老爷
ยินดีด้วยนายท่าน
啊，
ภรรยารองของท่านได้คลอดเด็กน้อยจ้ำม่ำออกมาแล้ว
这个二少奶奶给您生了个大胖小子。”
ปกติแล้ว
本来生儿子是个高兴的事儿，
คลอดลูกชายจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีและยังเป็นลูกของภรรยาน้อยที่เพิ่งแต่งงานกัน
又是新娶的小妾，这个生了孩子是吧？但是可是，一想到
แต่ว่าเมื่อนึกถึง
这个刚才做的这梦啊，
ความฝันเมื่อสักครู่นี้โธ่ทำยังไงเขาก็ดีใจไม่ออกยิ้มไม่ออกเลย
哎呀，他怎么都高兴不起来，笑不出来。哎，其实就开始对
เลยเริ่มที่จะมีความรู้สึก
新生的这个儿子存有点戒心，防着他。
ระแวดระวังบางอย่างกับลูกชายที่เพิ่งคลอดใหม่คนนี้เจ้าเด็กนี่โตมาจะทำร้ายฉันไหม
这小兔崽子别长大之后来害我啊！不是钱员外转世吧？
คงไม่ใช่ขุนนางเงินกลับชาติมาเกิดหรอกใช่ไหมอย่างไรก็ตามในใจของเขานั้นมีเรื่องหวาดระแวงตลอด
反正他心里头一直有这么一个嘀咕这件事儿。这可是呢，
แต่ว่า เรื่องนี้กลับตรงข้าม
这个事情反而是
กับที่เขาจินตนาการไว้
有违他的想象。说这个孩子哈，
เด็กคนนี้ เป็นผู้มีความรู้มีมารยาทรู้จักความตั้งแต่เกิด
天生的知书达理，特别懂事，又很孝顺爹娘。
ทั้งยังกตัญญูต่อบุพการีมาก
这老李提的什么事儿，这孩子都是
เพียงแค่นายหลี่พูดเรื่องอะไร เด็กน้อยคนนี้ก็ทำตาม
顺从的，
แถมยังเรียนหนังสือเก่ง
并且呢，读书很厉害。对，所以
ดังนั้นครูจึงชมเชยเขาตลอด
他这个教书先生也成天夸他，同学们羡慕他，
พวกนักเรียนก็อิจฉาเขา
这个邻居们呢更是赞他。
พวกเพื่อนบ้านก็ชื่นชมเขามาก
对，
ๆหลังจากเด็กคนนี้อายุได้ 18 ปี
这个小孩18 岁之后，哎，因为他读书成绩很好啊，
เพราะว่าผลการเรียนของเขาดี ครูแนะนำว่า
老师提示
ทางที่ดีที่สุดคือเข้าไปสอบในเมืองหลวง
你最好是进京赶考，结果
ผลปรากฏว่าหลังจากไปแล้วนั้นก็สอบผ่าน
去了之后就中了，哎，考中了，
แล้ว
考中之后，
หลังจากสอบผ่านแล้วนั้น
马上政府给了个官做七品官。
รัฐบาลยังให้ดำรงตำแหน่งอีกด้วย ตำแหน่งนายอำเภอขั้น 7 ทุกคนรู้ว่านายอำเภอขั้น 7 ในละครนั้น
大家知道七品官在戏剧当中是个笑话，是个很低的官，对不对？
เป็นเรื่องขำขันเป็นข้าราชการชั้นล่างมากๆความจริงแล้วเป็นข้าราชการที่ไม่เลวจริงๆ
其实是不得了的官。如果管这一个县的时候啊，
เมื่อดูแลอำเภอนั้น
人人见他都像见皇帝，
ผู้คนเห็นเขาเหมือนกับเห็นกษัตริย์เลย เขาจัดการเรื่องความเป็นความตายทั้งหมด
生杀大权都是一个人。其实职位不小。
ความจริงตำแหน่งนี้ไม่เล็กเลย
这个李德斯，你看孩子
พอหลี่เต๋อซือเห็นว่าลูกสอบเข้ามัธยมปลายได้
啊，考试高中啊，这个又得到了
อีกทั้งยังได้ตำแหน่งสำคัญจากกษัตริย์อีก
这个皇帝的重用，
ให้เป็นข้าราชการขั้นที่
给了七品官，
7 ที่บ้านได้จัดการเฉลิมฉลองประดับประดาไฟด้วยความรื่นเริง
他家里头张灯结彩，要庆祝啊，亲朋好友啊，
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนทั้งชุมชนก็มาชื่นชมแสดงความยินดี
全村的人都来赞啊，都来贺喜。对，等一段时间之后呢，
หลังจากผ่านเวลาไปช่วงหนึ่งแล้ว
哎，这个事儿也过了一段时间之后啊，
เมื่อเรื่องพวกนี้ผ่านไปช่วงหนึ่งแล้ว ก็จะมีคนต้องการทำเรื่องเรื่องหนึ่ง
就会有人专门做一种事儿，就是
ต้องการ ที่จะเลื่อนตำแหน่ง
专门对官场上
ในที่ทำงาน
上蹿下跳，啊，职位低的呢都想往上攀升嘛，
ตำแหน่งล่างหน่อย ก็อยากจะเลื่อนขึ้นไปก็คือคนเดินขึ้นสู่ที่สูงน้ำไหลลงที่ต่ำ
就水往低处流，人往高处走，这是大家的心理的惯性。
คือแนวความคิดในจิตใจของทุกคน
啊，
ตอนนี้คุณเป็นข้าราชการขั้น 7 ต่อไปยังมีขั้นที่ 6 รอให้คุณเลื่อนขึ้นอยู่อย่างนั้นไม่ง่ายเลยนะ
你现在是七品官了，后头还有六品呢，等着你攀升呢，那不容易啊。所以就有人
ดังนั้นก็มีคนมาพบนายหลี่เพื่อพูดคุยกัน
找老李来谈，说你看你儿子
กล่าวว่าดูลูกนายสิตอนนี้เพิ่งเป็นข้าราชการได้ไม่นาน
现在就等于是刚当了这个官，还没有实权。
ยังไม่มีอำนาจมาก
其实如果在上面活动活动，出点钱的话呢，
หากทำอะไรสักหน่อย ออกเงินหน่อยแล้วล่ะก็ ไม่แน่อาจได้เลื่อนตำแหน่งเป็นข้าราชการขั้น6 หรือข้าราชการขั้น 5 อำนาจก็มากขึ้นแล้วเป็นถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครอบครัวของนายก็จะรุ่งโรจน์แค่ไหน
说不定能弄个六品，弄个五品官做一做，那权力就大了，那就副省长级的，那你们家多荣耀啊！哎，那怎么办呢？老李一听说这也挺有道理啊，怎么办呢？
แล้วจะทำยังไงล่ะมีเหตุมีผลทีเดียวแล้วต้องทำยังไงล่ะอีกฝ่ายจึงกล่าวว่าออกเงินสักหน่อยสิ
得出点银子。哎，那你想着，
นายหลี่ก็คิด
如果孩子当了大官之后哈，
ถ้าลูกเป็นข้าราชการใหญ่แล้วจริงๆอาจจะทำเงินกลับมาได้เยอะมากๆถ้าทุจริตอีกหน่อยแล้วล่ะก็คงสุดยอดไปเลยเลยตอบไปว่าได้สิ
哎，可能又赚回了很多钱来，再多贪污一些的话，那就不得了。说行啊，反正就
อย่างไรก็ออกเงินไปแล้วจำนวนหนึ่งจึงนำเงินที่เขาเหลืออยู่จ่ายไปจำนวนหนึ่ง
更出了一些银子，他剩下的银子出了一些，要找那个高级的朝廷的大员
หากว่าจะติดสินบนข้าราชการระดับสูงล่ะก็
去贿赂的话，这钱少的不行，
จะเงินน้อยไม่ได้
所以他这个3000 两银子，
ดังนั้นเงิน 3,000 ตำลึงนี้เมื่อไปถึงข้าราชการชั้นสูง
真正到上头跑官的时候，觉得这都是小钱。
ก็เป็นแค่เงินเล็กๆน้อยๆความจริงแล้วเงินนี้
其实这个钱很快
แป๊บๆก็จ่ายหมดแล้ว
就花掉了。
แต่ก็นับว่าราบรื่นมาก
但是呢，还很顺利。哎，
หลังจากที่ซื้อได้แล้วนั้น
买通了之后，
ลูกชายของนายลีก็เป็นข้าราชการขั้นที่
迅速的将老李的儿子
4ได้อย่างรวดเร็ว
提成了四品官。啊，这听起来
ฟังดูแล้ว
顺风顺水啊，多快乐呀！你看，
อะไรๆก็ราบรื่น คุณดูสิ
又是一桩大喜事。
มีเรื่องมงคลใหญ่อีกแล้ว
这个
แต่เท่าว่า
可是呢，这小李呢，
ลูกนายหลี่นี้อย่าลืมนะ
别忘了哈，
ตอนที่เขาเป็นข้าราชการขั้น 4ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เอง 19 ปี
他就当了四品官之后才多大岁数啊？19岁，
ยังไม่แต่งงาน
还没娶媳妇呢。
ก่อนหน้านี้เป็นเด็กดีเชื่อฟังเอาแต่เรียนหนังสืออย่างเดียวคนในอดีตแต่งงานกันเร็วปกติถ้าอายุเท่านี้ถือว่าแต่งงานช้า
前头是乖孩子，光读书了。那过去人结婚早啊，一般这么大年龄他算晚婚了啊。对，
โอ้โห
哎呀，
คนที่มาเป็นแม่สื่อนั้นแม่สื่อเยอะแยะมากมาย
来说媒的人哈，光媒婆都千儿八百的，那排着队呀来说媒。
แม่สื่อเข้าแถวเรียงราย มีหญิงสาวหลายคนอยากแต่งงานกับวัยรุ่นที่มีความรู้มีมารยาท
这有的是女孩的想嫁这种，哇，有知书达理，那
ทั้งยังเป็นถึงข้าราชการระดับสูงในวัง
朝廷高官级别的年轻人，这谁家的姑娘不喜欢？
หญิงสาวบ้านไหนที่จะไม่ชอบบ้างล่ะ บางคนมาขอแต่งงาน
这有的是来提亲的。哎，可是这个儿子呢，
แต่ว่าเด็กชายคนนี้ ก็ตลกมาก
也是特别有意思，
มีครั้งหนึ่ง ได้บังเอิญไปบ้านข้าราชการชั้นสูงคนหนึ่ง
也就在一次不小心之中去了一个高官家，
แล้วชอบลูกสาวของบ้านนี้เข้า
就看上人家女儿，啊，这一下就动了心，爱得不得了，晚上睡不着觉，
ก็หัวใจสั่นไหวตกหลุมรักเข้าแล้วกลางคืนนอนไม่หลับ
啊，
ดังนั้นลูกชายจึงได้บอกกับพ่อ
所以小李子给老李一说，
พ่อนั้นคิดว่าลูกคนนี้มีความมุมานะเอาการเอางานมากไม่แน่ว่าลูกของข้าราชการชั้นสูงอาจจะตกลง
啊，想着这个你看孩子这么争气，对不对？这是高官的孩子，说不定他同意了呀。
ดังนั้นจึงจ่ายเงินก้อนใหญ่
花一大笔钱，啊，
นำสินสอดทองมั่นมากมาย
重金当做聘礼，就
ไปหาผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง
找到这个女方家，也找到合适的媒人去谈。
และหาแม่สื่อที่เหมาะสมไปคุยด้วย แต่แม่สื่อ
可是呢，媒人嫌
บอกว่าเอาเงินมาน้อยเกินไป
拿的钱少，
ต้องไปเอามาอีก
还得继续拿。哎呀，也可以这么说吧，
พูดได้ว่าเงินของบ้านเขาเวลานี้ก็จ่ายไปจนเหลือไม่มากแล้ว
他们家的银子这个时候已经花的差不多，但是最终
แต่ท้ายที่สุด ฝ่ายหญิง
还是，
ซึ่งมาจากครอบครัวข้าราชการชั้นสูง
给这个高官的小姐呢，还是人家好不容易答应了，哎，所以呢，
ก็ตกลงตามคำขอ ดังนั้น
就是下个月初五
วันที่ 5 เดือนหน้า
啊，就得娶亲。
ก็จะได้แต่งงาน นายหลี่คนนี้ได้ฟังแล้วก็ดีใจมาก
这个老李一听就很高兴哈，
ตกกลางคืนพอเขาได้ยินว่าตกลงเรื่องนี้กันเสร็จสรรพแล้วดื่มเหล้าไปหลายแก้วแล้วก็นอนหลับ
在晚上呢，一听这个事儿都定下来了，多喝了几杯酒，就躺着睡着了。睡着了之后，
หลังจากนอนหลับแล้วนั้นก็เริ่มที่จะฝัน
又开始做梦，
ฝันเหมือนกับตอนก่อนที่ลูกชายจะเกิดเมื่อช่วงเวลา 18-19 ปีก่อน
梦到了18、9 年前的时候生儿子之前的那个梦，
ฝันแบบเดิมอีกแล้ว
又出现在眼前。
ขุนนางเงินกลับมาอีกครั้งพร้อมกับกระสอบเงินบนบ่ายิ้มหัวเราะออกมาพร้อมกับกล่าวว่านี่นะนายลีนี่ที่นายติดฉันน่ะ
钱员外就搭这个钱搭子又来了，笑呵呵的说：“ 哎，老李啊，这个你欠我的债哈，我讨了18年，总算给讨回来了哈。
ฉันรอเวลามา 18 ปีในที่สุดก็ได้มันกลับมาแล้ว
哎，还加了点利息哈，
แถมดอกเบี้ยนิดหน่อยก็ไม่เลว
还不错。”
เมื่อพูดจบก็ตบที่กระสอบเงินบนบ่าที่แบกไว้เป็นกระเป๋าเงินที่ใหญ่มากๆ
拍拍我的搭在肩上的这个钱搭子，就是超级大钱包啊，
แล้วบอกว่าบ๊ายบายนะ
拜拜哈。
这老李一下又醒了，一见钱员外，他就给吓醒，
นายหลี่ก็ตื่นขึ้นมา เมื่อเห็นขุนนางเงินเขาก็ตกใจตื่นเขาตายไปเพราะโมโหตน
人他给气死人家了，啊，
ดังนั้น
所以
ขุนนางเงินมาทวงหนี้
这个钱员外讨完债，这个梦中的讨债走了。
ในฝันและจากไป
哎，这个老李
เมื่อนายหลี่คนนี้ตื่นขึ้นมาเขาก็ตื่นตระหนก
醒过来之后就慌的坏，正在那发愣呢，
กำลังมึนงงเหงื่อออก
出虚汗。
ตอนนั้นคนใช้ในบ้านของเขาก็วิ่งเข้ามา
这个时候，他家一个佣人跑进来，老爷老爷不好了，
นายท่านตอนนี้แย่แล้ว
咱们大公子
คุณชายของพวกเราป่วยแล้ว
发病了。
ก็คือลูกชายของเขา
就是他的儿子呀，
ผู้ที่เป็น
正是高中这个进士的这位
บัณฑิตชั้นสูง ผู้ที่ได้เป็นข้าราชการขั้นสี่เด็กคนนี้ได้ป่วยแล้ว
孩子，又成了四品官的这个孩子发病，
นายหลีก็รีบวิ่งเข้าไปดู
跑进去一看，他的
เด็กหนุ่มที่ฉลาด
就这位年轻、
และกตัญญูคนนี้
懂事、孝敬、
ผู้ที่กำลังจะได้แต่งงานกับหญิงชนชั้นสูง
刚定的高官亲的这位小李子
ได้จากโลกนี้ไปแล้ว
归西了，
เขานั้น
归西了，就是瞬间就死了。
เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน
之后连一个遗言都没有。
สุดท้ายไม่มีแม้แต่คำสั่งเสีย
哦呦，
โถ หลี่เต๋อซือคนนี้
这个李德斯啊，这个时候一下就
ขาไร้เรี่ยวแรงล้มพับลงกับพื้นทันที
瘫软在，是吧？这么年轻争气、
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ที่อายุยังน้อยเอาการเอางาน
万众瞩目的这个
ผู้ที่หลายคนจับตามองคนนี้เรื่องราวดีๆกำลังใกล้เข้ามาแล้ว
黄金宝贝儿子，突然间你说这些好事都临头了，临头了你还没享福呢，怎么就死了？
ใกล้เข้ามาแล้วยังไม่ทันได้มีความสุขกับมันเลยทำไมถึงได้ตายซะแล้วล่ะ
定了个亲还没娶过来呢，
หญิงสาวที่ขอไว้ยังไม่ได้แต่งงานเลยก็ตายซะแล้ว
是吧？你就死了。你想这一切的梦幻全部破。
ความฝันทั้งหมด ได้พังทลายลง
哎，
จากนี้
从此
ทั้งสมบัติและตัวนายหลี่ต่างก็พังทลาย
老李人财两啊！
คุณคิดดูสิ
你想啊，
เงินที่เขาจ่ายไปจำนวนมากเหล่านี้
他花掉的这些钱，培养孩子、养孩子、买官、
เลี้ยงดูอบรมลูก ซื้อตำแหน่ง
到高攀定亲，
จนขอหญิงสาวชั้นสูงแต่งงาน
他的儿子
เขาจ่ายเงิน ไปถึง 30,000 ตำลึงเพื่อลูกชาย
花掉了他足足3万两啊，应该说比之前要花的多得多。
เรียกได้ว่าจ่ายมากกว่าที่เคยเอามาก่อนหน้านี้เยอะมาก
后来给讨来弄来的钱全部花光。
ในที่สุดเงินที่เอามาจากคนอื่นก็ถูกใช้ไปจนหมด
对，所以这件事儿，
นี่ก็คือ
这是明朝末期的这么一件事情。
เรื่องราวสมัยราชวงศ์หมิงตอนปลาย
所以提醒大家哈，
ดังนั้นขอเตือนทุกคนนะ เงินที่
不属于自己那个
ไม่ได้หามาด้วยความยากลำบากของตน
辛苦正当赚来的钱，你拿不得；
เราเอาไปไม่ได้
是朋友的
เป็นเงินทรัพย์สมบัติของเพื่อน
钱财物，
เราเอามาไม่ได้
你要
เงินที่ได้มาโดยผิดศีลธรรมอย่าโลภ
不义之财贪不得。哎，
ไม่งั้น
结果呢，就会连本
ผลก็คือ จะโดนเรียกเก็บทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
带利一起结账。我相信
อาจารย์เชื่อว่าผลสรุปสุดท้าย
最终的结果
จะต้องน่าเวทนามากกว่านี้แน่นอน
一定是对，
ใช่ ดังนั้นหวังว่าทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้จะตระหนักได้ไม่มากก็น้อย
所以希望大家听了这个故事也有点感悟。